มีอะไรนะ Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ ช่วงย้อนวัยเกมเก่าวันนี้ ผมจะพาไปพบกับเกมที่เป็นตำนาน ถ้าคุณเป็นแฟนเกมญี่ปุ่นแท้ๆ เกมที่มีความเพี้ยน ความฮา และแอคชั่นจัดเต็ม คุณอาจจะรู้จักซีรีส์ Ganbare Goemon ที่บ้านเรารู้จักกันในชื่อโกเอมอนผจญภัย และวันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับ Ganbare Goemon ภาคที่ สาม เกมภาคที่เข้มข้น สนุก และหลุดโลกที่สุดในซีรีส์บนเครื่อง Super Famicom ที่คุณไม่ควรพลาด ซึ่งชื่อเต็มๆของเกมนี้ ชื่อว่า Ganbare Goemon ซัง ชิชิจูโรคุเบโน คาคาคุริ มันจิกาตาเมะ หรือแปลคร่าวๆว่า โกเอมอนภาคที่ สาม กับดักจักรกลของชิชิจูโร่คูเบ เกมนะครับออกวางจำหน่ายในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ โดยค่าย Konami บนเครื่อง Super Famicom เป็นเกมภาคที่ สาม บนเครื่อง Super Famicom ต่อจากภาค หนึ่ง และภาค สอง ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก รูปแบบเกมนะครับ เป็นแบบแอคชั่นผจญภัย บวกแพลตฟอร์ม บวก อาร์ พี จี Lite จุดเด่นก็คือกราฟิกจัดเต็ม เอฟเฟกต์อลังการ และความเพี้ยนสไตล์ญี่ปุ่น เนื้อเรื่องคร่าวๆของเกมนี้นะครับ เรื่องราวมันเกิดขึ้นเมื่อศัตรูใหม่ คาคาคุริ ปรากฏตัวพร้อมกับภัยคุกคามต่อญี่ปุ่น โบราณ ทีมพระเอกโกเอมอนและเพื่อนๆ อย่าง เอบิซามารุ ยูเอ และซาสุกิ กลับมารวมตัวอีกครั้งเพื่อหยุดแผนการร้ายและปกป้องแผ่นดินเกิด มีทั้งฉากเมืองโบราณ ปราสาท ดันเจียน และพื้นที่แฟนตาซีสไตล์ญี่ปุ่นที่ออกแบบมาอย่างปราณีต จุดเด่นของ gameplay นะครับคือเปลี่ยนตัวละครได้ สี่ คนในทีม แต่ละตัวละครมี skill และมีความสามารถพิเศษแตกต่างกัน เพิ่มระบบอัปเกรด skill และ อาร์ พี จี สไตล์ map แบบกึ่ง Open World บางด่านส่วนเล่นได้ สอง มิติคือ Side Scrolling บางส่วนเป็นแบบ สาม มิติเหมือน อาร์ พี จี มี battle การต่อสู้ด้วยหุ่นยนต์ที่เต็มไปด้วยเอฟเฟกต์สุดมัน โหมดมินิเกมและอีเวนต์หลุดโลกที่ชวนหัวเราะตลอดทาง ซึ่งความแตกต่างจากภาคก่อนนะครับ กับเสน่ห์เฉพาะตัวของเกมนี้ก็คือ ระบบเก็บเลเวลถูกขยายและซับซ้อนขึ้น ตัวเกมมีการไล่มุกตลกแบบญี่ปุ่นจ๋าๆมากกว่าเดิม เสียดสีสังคม ล้อเลียนวัฒนธรรม แผนที่โลกมีความลึก มี side quest และมีทางเลือกเยอะกว่าภาคเก่านะครับ กราฟิกคมชัด สีสันสดใส เอฟเฟกต์เต็มจอ สวยงาม แม้เล่นบนยุคปัจจุบัน เพลงประกอบนะครับ ก็สนุกสดใส ใช้เครื่องดนตรีญี่ปุ่น ผสมแบบแจ๊สสุดจัดจ้านนะครับ ความรู้สึกนะครับก็คือภาคนี้เนี่ยครับหลายคนยกให้เป็นภาคที่ดีที่สุด รวมทั้งผมด้วยนะครับ ในยุคโกเอมอนยุค สิบหก บิต เสียดายนะครับที่ไม่เคยวางจำหน่ายในแบบภาษาอังกฤษนะครับ นี่เป็น mod นะครับ ที่เป็นเวอร์ชั่นแฟนแปลเอานะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบเกมแอคชั่นผจญภัย เนื้อเรื่องขำขันนะครับ บรรยากาศแบบญี่ปุ่นเล่นได้แล้วรู้สึกว่ามีความสนุก ความขำ ความท้าทายที่ลงตัว เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับ ที่แฟนเกม Super Famicom ไม่ควรพลาดนะครับ เกมนี้ เอาละครับ ถ้าคุณชอบนะครับ ภาคนี้นะครับ รบกวนนะครับ คอมเมนต์ให้เราฟังหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับผมแล้วนะครับ เกมนี้นะครับ ผมยกให้เป็นภาคที่ดีที่สุดสำหรับ Ganbare Goemon เลยนะครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ย้อนวัยเกมเก่าแบบนี้นะครับ กดติดตามไว้ให้หน่อยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ